ฝนตกแล้วไปทุกคนไปหาเห็ดกันแต่เกิดมายังไม่เคยไปหาเห็ดขมจริงจังแบบนี้เลยแต่ก่อนไม่เคยกินและไม่รู้ว่ามันกินได้ก่อนเห็นมันออกใต้ต้นยูคาเห็นแล้วก็เตะทิ้งเตะเล่นไปเลยตอนนี้แย่งกันเก็บค่ะทุกคนนี้ก็คือมาแบบมั่วๆนะ
ตั้ง เพราะ แต่ แต่ วัน
ไม่รู้ว่าเขาหากันตรงไหนขี่รถมาเรื่อยๆแล้วเห็นมีรถจอดอยู่
ไหน
2-3 คันก็เลยแวะตามเขาเห็ดขมจะเกิดใต้ต้นยูคาหรือว่าต้นวิกแล้วก็ต้นกระถินนรงค์แล้วป่าที่แว่นเก็บอยู่นี่เป็นป่าที่กว้างใหญ่ไพศาลแล้วก็คือมีเห็ดเกิดอยู่ทุกจุดเลยคนก็เยอะอย่างกลับไปบุญบอกเลยว่าใครมาหาเห็ดตรงนี้ก็คือได้กลับไปทุกคนแต่เสียทีดอกมันยังเล็กถ้ารอให้มันโตอีกวันหนึ่งค่อยมาเก็บอะพอดีเลยแหละแต่ว่าถ้าเฮาไม่เก็บไปเดี๋ยวคนอื่นก็จะมาเก็บไปอยู่ดีเราก็ต้องรีบเก็บไปค่ะเก็บเห็ดวันนี้คือสนุกมากเก็บไปก็นั่งคุยกันไปทุกคนมากับแม่2คนนะแต่ว่ามาเจอคนอื่นที่ป่าเห็ดดูทุกคนคือมันดอกเล็กกระจี๊ดลีดถ้าเป็นดอกใหญ่ๆนะเก็บแป๊บเดียวก็เต็มตะกร้าแล้วว่าเฮานะนั่งเก็บอยู่
เห็ด แล้ว คน บอก คน อยู่ แต่ เก็บ เฮา เห็ด น่ะ แต่
4-5 ชั่วโมงข้าวเช้าก็ยังไม่ได้กินค่ะก็คือตื่นมาแล้วก็ขี่รถมากับแม่เลยตั้งแต่ตี
ข้าว ตื่น
5ตอนออกมาก็6 โมงคิดว่าเรามาแต่เช้าแล้วนะแต่ว่าคนอื่นมาเช้ากว่าดูแม่เก็บไม่ได้ตัดตีนแว่นก็เลยมาตัดตีนเห็ดให้ใส่ตะกร้าไปเลยเนาะเห็ดเราจะได้ไม่เปื้อนไม่ต้องกลัวว่าจะเก็บไม่ทันคนอื่นไม่ต้องกลัวว่าคนอื่นจะเก็บไปหมดเพราะว่ามันเยอะมากเยอะจริงๆไม่ได้ขี้คุยนะนี่ขนาดเป็นเห็ดขมนะถ้าเป็นเห็ดผึ้งนี่คงดีมากเก็บจนเหนื่อยแล้วก็มานั่งพักก่อนว่าจะชวนกันกลับยายขันก็หิวข้าวนะดีที่คนมาด้วยอ่ะแบ่งกล้วยให้กินกี้หิวว่าจะกลับแล้วแต่ลองท้องด้วยกล้วยแล้วก็ยังอยากเก็บเห็ดอยู่ก็เลยขอเก็บเห็ดเดินมาหาอีกที่หนึ่งนะทุกคนรู้สึกดีขึ้นดอกใหญ่ขึ้นแต่ว่าตรงนี้มันต้องเก็บในป่าหญ้าเนี่ยต้อง
ดู ตัด ไม่ นี่ บ้าน เมื่อ ต่อ
พีออกทุกคนมันถึงจะเห็นเห็ดถ้าเดินไปแบบไม่ดูดีๆไม่ผีออกอะไม่เห็นทุกคนว่าจะได้กลับแล้วก็ไม่ได้กลับสักทีทุกคนเพราะว่าเห็นเห็ดตลอดยิ่งเก็บก็ยิ่งมันแต่ว่ามันสวยแล้วก็เลยพอแค่นี้ดูทางไปหาเห็ดก็ไม่ได้ง่ายนะทุกคนกลัวรถจะล้มก็พอแล้วเราก็เลยต้องได้จูงตรงไหนพอลุยได้ก็ลุยไปเลยก่อนกลับบ้านก็มาแวะกินข้าวที่นาว่าจะแกงเห็ดขมกินแต่คงโอ้ยไม่ทานและหิวแหละก็เลยไปปิ้งปลาแห้งกินเดี๋ยวเห็ดพวกนี้จะเอากลับไปล้างไปต้มที่บ้านน่าจะสะดวกเดี๋ยววันนี้จะมาต้มวิธีแบบที่
ถ้า วัน เลย แต่ ก่อน เอา เลย ก่อน กว่า
FC แนะนำมาได้วิธีแบบที่มันจืดสนิทไม่มีขมติดมาเลยจะลองต้มหลายๆวิธีจนกว่ามันจะสำเร็จเพราะว่าเวลาต้มจืดแล้วเห็ดอันนี้คืออร่อยเหมือนเห็ดผึ้งเลยเป็นเห็ดที่ถูกแล้วก็มีเยอะตอนนี้อยู่ที่ราคาโลละ
อยาก เลย เป็น ตอน
30,000 กีบถ้าเทียบที่ไทยก็50
ถ้า
บาทและวันนี้จะลองต้มใส่ใบกระโดนนะคะตามที่
บาท
FC แนะนำแต่ว่า
แต่
FC แนะนำมาหลายวิธีมากแต่ขอเลือกวิธีใดวิธีหนึ่งก่อนนะคะไปประมาณ2
เอาต้ม
ชั่วโมงหลังจากน้ำเดือดแล้วก็เทน้ำทิ้งแล้วก็จะมาต้มอีกน้ำหนึ่งพอต้มไปอีกน้ำหนึ่งแล้วก็เทน้ำออกแล้วก็แช่ไปตื่นเช้ามาสภาพที่เห็นเมื่อคืนฝนตกค่ะไม่ได้ก็เลยจะมาเทน้ำออกก่อนค่ะทุกคนแล้วก็เก็บใบมงใบไม้นี่แล้ววันนี้ก็ไปหาเห็ดอีกครั้งนี้ได้ดอกใหญ่อวบอ้วนเลยแต่ว่าวันนี้ซวยจริงๆเลยเจออึดีนะที่ไม่เหยียบได้แล้วภาพนั้นก็ติดตาไป5
พอ เลย เก็บ แล้ว อีก แต่
ชั่วโมงมาหาเห็ดวันนี้คนเยอะกว่าเมื่อวานตอนที่เราเพิ่งมานะคนกลับไปแล้วก็มีมาที่ตอนเย็นเลยนะทุกคนเดี๋ยวจะมาต้มเห็ดอีกวันนี้ก็จะมาต้มใส่ใบกระโดนเหมือนเดิมที่ต้มไว้แต่เมื่อคืนนี้ก็ลืมเก็บค่ะทุกคนแช่ใส่น้ำแข็งไว้จนน้ำแข็งละลายอ๋อแล้ววันนี้ก็จะต้มแบบไม่ล้างนะคะต้มเสร็จแล้วค่อยล้างวันนี้ค่อยพอใครแหน่นะ
มอง อีก ตัด อีก เห็ด อ๋อ
ดอกใหญ่น่ากินเดี๋ยวจะต้มไปประมาณ
เดี๋ยว
1 ชั่วโมงหลังจากน้ำเดือด แล้วก็ใส่น้ำตาลลงไป ใส่ชูรสลงไป แล้วก็ใส่เกลือลงไปใส่เยอะๆแบบนี้แหละจะได้จืดไวๆว่าซะถ้าจะทำขนาดนี้แกงฉันเลยดีกว่าไหมต้มไว้ก่อนนะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปเก็บเห็ดก่อน อันนี้ถามว่าจืดไหมยังไม่จืดค่ะทุกคน แต่ว่าความขมนะลดลงไปเยอะแล้ว เดี๋ยวจะเอาใส่ถุงแล้วก็แช่ช่องฟรีซไว้ก่อน เดี๋ยวจะกินตอนไหนเราค่อยเอาออกมาต้มอีกทีละกัน ส่วนอันนี้ก็ต้มไปได้ชั่วโมงกว่าแล้วก็เลยจะมาตักออกกะว่าจะต้มแค่น้ำเดียวนะ แต่ว่ามันก็ยังขมอยู่ทุกคน ก็เลยจะเอาไปล้างน้ำแล้วก็จะต้มอีกน้ำหนึ่งทีนี้ไม่ต้มต้มแบบไม่ใส่อะไรแล้วทุกคนต้มแบบเปล่าๆเลย ดีนะที่ซื้อหม้อมาใหม่พอดี ล้างน้ำแล้วก็ล้างอีกเนาะก็ยังไม่หายขมอีกทุกคนเดี๋ยวจะมาชิมดูนะ ทุกคนดูอวบๆอ้วนๆยังขมอยู่เลยจ้าไม่ไหวเอาไปต้มต้มไปอีกประมาณ
อีก
1 ชั่วโมงนะทุกคน แต่ว่าต้มไปต้มมาก็รู้สึกได้กลิ่นเหม็นๆขิวๆคิดว่าเห็ดมันน้ำแห้งหรือเปล่า
ก็
แต่ว่าไม่ใช่นะทุกคนก็เลยจะต้องเทออกมาดูดอกมันติดก้นหม้อแล้วมันก็ไหม้ดีนะที่เราได้กลิ่นแล้วก็รู้ตัวไวก็เลยจะไปล้างหม้อค่ะทุกคนทีนี้จะไม่ต้มแหละ
ดี
แต่ว่าจะเอาไปแช่ใส่น้ำปูนที่แม่เฒ่าชอบเอาไปเคี้ยวมา มาลองรอดูวิธีนี้กันนะคะ ทุกคนว่ามันจะหายขมหรือเปล่า เราก็เอาปูนไปผสมกับน้ำก่อน แล้วก็คนๆให้มันเข้ากัน จากนั้นก็ทิ้งไว้ให้มันเป็นน้ำใสๆแบบนี้ แล้วก็เทลงไปในน้ำเปล่า จากนั้นก็เอาเห็ดลงไปเลย เขาบอกว่าให้แช่ไว้ประมาณ 3 ชั่วโมงนะ แต่ว่าทีนี้มันดึกแล้วแว่นก็เลยไปนอนก่อนแช่ไว้ทั้งคืนเลยทุกคน ตื่นมาก็มาลองชิมกันว่ามันจะหายขมหรือเปล่า แล้วก็ลองชิมดูแล้วค่ะทุกคนมันดีขึ้นเยอะเลย แต่ว่ายังไม่จืดสนิทนะ ก็ยังมีขมอยู่นิดหน่อยสงสัยต้องได้ผ่าดอกเห็ดให้มันเป็นดอกน้อยๆแล้วมั้งเผื่อมันจะจืดไวๆเนาะใส่ถุงแล้วก็รอแช่ช่องฟรีซเหมือนเดิมวันหน้าจะมาทำเมนูเห็ดขมให้ดูนะทุกคน
ตัก เดี๋ยว